ริซกีกว้างขวางเพราะเชื่อมสัมพันธ์เครือญาติบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ข้อนี้เป็นหลักการปฏิบัติที่มีตัวบทจากหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในซอฮีฮ์ของอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกมันซัรเราะฮูอันยุบัสตะละฮูฟีริซกิฮิวะยุนซะละฮูฟีอัซริฮิฟันยะซิมเราะฮิมะฮ์ใครที่ชอบที่จะให้ริซกีกว้างขวางและอายุยืนยาวมากยิ่งขึ้นจงเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติเถิดแสดงว่าการเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติเป็นประตูสู่ริซกีและเป็นเหตุทำให้อายุยืนคำถามว่าทำไมจริงๆแล้วเนี่ยคือหะดีษท่านนบีเนี่ยซอดะกอรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีพูดจริงแน่นอนเป็นวะฮยูที่มาจากอัลลอฮ์แต่เรามาดูซิว่ามันจริงในแง่มุมที่เราสามารถสัมผัสได้เนี่ยมันจริงอย่างไรหนึ่งก็คือการเชื่อมสัมพันธ์เครือญาติมันมีงานวิจัยแล้วนะว่าคนที่มีความสุขหรือเป็นเหตุทำให้อายุยืนก็คือคนที่มีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่ดีและคนรอบข้างที่ดีที่สุดในชีวิตของคนคนหนึ่งก็คือคนในเครือญาติคนในครอบครัวนั่นเองดังนั้นโดยปริยายคนที่เชื่อมสัมพันธ์กับคนในครอบครัวเป็นเหตุทำให้เขามีชีวิตชีวากระปี้กระเป๋าและเป็นเหตุทำให้อายุยืนและรวมถึงริสกีกว้างขวางเพราะอะไรรู้ไหมฮะถัดมาเพราะเวลาคนเชื่อมสัมพันธ์เครือญาติมีการยิ้มให้กันมีการให้สลามกันมีการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันมันเป็นการชาร์จพลังเครือญาติส่วนใหญ่เขามีชีวิตในวัยเด็กเนี่ยเจอกันอะไรต่างๆแต่พอมาพบเจอกันอีกครั้งมันทำให้หวนนึกถึงอดีตเชื่อมโยงมาถึงปัจจุบันคนนี้เราเคยเล่นกันมาในสมัยเด็กหรือคนนี้เคยดูแลเรามาจะเป็นพี่ป้าน้าอาใช่ไหมครับในวัยปัจจุบันเนี่ยเราเป็นอย่างไรการเชื่อมสัมพันธ์เครือญาติเป็นสิ่งที่ดีงามมันทำให้เราเห็นถึงความก้าวหน้าของชีวิตทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสที่จะมองในอนาคตต่อไปว่าเราจะเติบโตต่อไปอย่างไรอัลลอฮ์ให้เรามาถึงทุกวันนี้เพราะอย่างไรดังนั้นการเชื่อมสัมพันธ์เครือญาติมันช่วยให้เรานึกถึงบรรยากาศต่างๆในอดีตที่เคยผ่านมาเรามาถึงจุดนี้ความเมตตาของอัลลอฮ์ขนาดไหนและเมื่อเราสำนึกในบุญคุณของอัลลอฮ์ลาซีนันนะกุมอัลลอฮ์สัญญาว่าข้าจะเพิ่มพูนให้อย่างแน่นอนดังนั้นจงเชื่อมสัมพันธ์เครือญาติบางคนเนี่ยเรียงลำดับผิดความสัมพันธ์เนี่ยที่จำเป็นจะต้องมีนะหนึ่งก็คือการที่เราสัมพันธ์กับพ่อแม่สองคือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนในครอบครัวก็คือคู่ครองแล้วก็รวมถึงลูกๆที่เรามีหน้าที่ต้องดูแลอันที่3ก็คือความสัมพันธ์กับพี่น้องของเรารวมถึงพี่น้องของพ่อแม่อันนี้คือนิยามคำว่าเครือญาติและอันที่4ก็คือเพื่อนฝูงด้วยกับลำดับการเรียงเช่นนี้แต่บางคนเนี่ยคือเอาเพื่อนมาก่อนไม่เป็นไรเราสัมพันธ์กับเพื่อนแต่ว่าบางทีความสัมพันธ์มันมีเขาเรียกวาญิบชะรอีเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นวาญิบซิลาตุรเราะฮิมวาญิบะมินวาญิบะติดดีนการสัมพันธ์เครือญาติเป็นหนึ่งในฟารดูเป็นหนึ่งในวาญิบที่มุสลิมต้องปฏิบัติบางคนนี่คือสัมพันธ์เครือญาติเนี่ยห่างหายกันไปยาวนานเนี่ยไม่ได้ ถ้าอย่างเพื่อนๆห่างหายกันไปเราเจอหน้านานๆทีก็ไม่มีความผิดอะไรถ้าเครือญาตินิยามเครือญาติคือใครพี่น้องของเราแล้วก็พี่น้องของพ่อแม่นี่ง่ายๆนิยามง่ายๆรวมถึงอาจจะหมายถึงลูกหลานของเขาเหล่านั้นด้วยแต่ว่าโดยเฉพาะคนที่เป็นพี่น้องของเรากับพี่น้องของพ่อแม่หรือพี่น้องปู่ย่าตายายถ้าท่านเหล่านั้นยังมีชีวิตอยู่นี่คือซิละตุรรอฮิมทั้งสิ้นนะครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่อิสลามเนี่ยเอาใจใส่สถาบันครอบครัวเอาใจใส่เครือญาติวัตตักุลลอฮ์อัลลซีตะซาอาลูนบิฮิวัลอัรฮามอัลลอฮ์บอกจงยำเกรงอัลลอฮ์ วัตตักุลลอฮ์อัลลซีตะซาอาลูที่จงยำเกรงอัลลอฮ์ผู้ที่พวกเจ้าต่างขอกันในความโปรดปรานต่างๆของพระองค์วัลอัรฮามและจงยำเกรงในเรื่องของเครือญาติดังนั้นเครือญาติเป็นจุดที่สำคัญมากๆที่เราจำเป็นนะ การสัมพันธ์เครือญาติเป็นวาญิบจำเป็นสำหรับมุสลิมทุกคนและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสัญญาเอาไว้2ประการจากหะดีษข้างต้นบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมการสัมพันธ์เครือญาติจะช่วยเพิ่มพูนริซกีและจะช่วยเพิ่มพูนอายุไขเช่นเดียวกันครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ฝากแชร์คลิปนี้ให้กับเครือญาติของเราที่เรารักเท่ากับเป็นการสัมพันธ์เครือญาติในรูปแบบหนึ่งครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ